เพลงรักริมฝั่งโขง เชื่อมโยงรักเฮาหนุ่มสาว เพลงพิณรักร้อยเรื่องราว ให้เฮาหนุ่มสาวเว้าภาษาหัวใจ ใจอ้ายนั้นมีแต่น้อง ใจน้องก็มีเพียงอ้าย ดอกคูณเสียงแคนแทนใจ แม่โขงยิ่งใหญ่ให้เป็นพยาน องค์พระธาตุพนม เราเคยเที่ยวชมไปกราบองค์ท่าน ให้สองเฮาฮักชั่วนิรันดร์สู่ประตูสวรรค์สู่ห้วงฝันหัวใจ ให้ฮักสองเฮามั่นคง แม่โขงไหลรินห้อยใจ ฮักเฮาร้อยปีบ่คาย เพลงรักยิ่งใหญ่สู่ใจสองเฮา องค์พระธาตุพนม เราเคยเที่ยวชมไปกราบองค์ท่าน ให้สองเฮาฮักชั่วนิรันดร์สู่ประตูสวรรค์สู่ห้วงฝันหัวใจ ให้สองเฮาฮักมั่นคง แม่โขงไหลรินห้อยใจ ฮักเฮาร้อยปีบ่คาย เพลงรักยิ่งใหญ่สู่ใจสองเฮา